ส่วนนี้จะเป็นกระจกที่เราลอกออกจากจอเดิมนะครับ กระจกแตกตรงกลาง จอก็จะใช้งานปกตินะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูการลอกจอของ A ยี่สิบ S กันนะครับ เราก็แกะเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้จอใช้งานได้นะครับ แต่กระจกแตกนะครับ เราจะเปลี่ยนเฉพาะกระจกกันนะครับ ต้องถอดเครื่องและก็อุปกรณ์ออกก่อนนะครับ เพื่อจะเอาจอออกมา ลอกนะครับ เครื่องกระจกแตกจอใช้งานได้ก็เปลี่ยนเฉพาะกระจกก็ได้นะครับ อะไรก็มีครับ ถ้าลูกค้ามีเครื่องที่เสียนะครับ เกี่ยวกับกระจกจอนะครับ ลอง ทักถามราคาดูนะครับ เพราะว่าราคาแต่ละตัวไม่เท่ากันนะครับ ส่วนงานซ่อมจอลอกจอเปลี่ยนจอก็ได้แทบทุกรุ่นนะครับ ก็ถามรายละเอียดได้เลยครับ ทีนี้เราก็จะเอาจอ ออกจากแกนกลางก่อนนะครับ เพราะว่าจะเอาไปลอกนะครับ มือใหม่ควรศึกษาให้ละเอียดก่อนนะครับ เพราะว่างานนี้จะเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ เราก็จะแปะเทปเฉพาะจุดที่มันแตกนะครับ ไม่ให้แยกออกจากกันเวลาลอกนะครับ ทีนี้เราก็ ขึ้นแท่นเตาลอกได้เลยครับ นี่ครับออกแล้ว มาทำความสะอาดจอนะครับ ส่วนกระจกตัวนั้นเราปาดออกไปแล้วนะครับ ก็เหลือแต่จอเปล่าๆนะครับ เช็ดกาวเก่าให้สะอาดครับ เพราะว่าเราจะใส่กระจกตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจกใหม่นะครับ ได้จอแท้จอเดิมนะครับ จากเครื่องเลยครับ เราเปลี่ยนเฉพาะกระจกนะครับ วางกระจกให้ตรงนะครับ แล้วก็ ไปลามิเนตนะครับ รีดกาวนะครับ ให้แน่น เวลาลามิเนตออกมาก็จะ ออกมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะไปไล่ฟองครับ ในระหว่างที่รอจอไล่ฟองอยู่นะครับ ก็ ติดกาวตามขอบรอเลยครับ จะเป็นกาวพิเศษนะครับตัวนี้ เวลาติดไปก็จอจะไม่อ้านะครับ นี่ครับจอที่เราไล่ฟองเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใสเหมือนจอเดิมนะครับ เหมือนได้จอใหม่เลยครับ ทีนี้ก็ติดกาวเข้าไปครับ เราก็จะประกอบอุปกรณ์เข้าไปนะครับ หมุนน็อตให้ครบนะครับ ตามที่ออกมานะครับ ปิดฝาหลังเข้าไปครับ เรียบร้อยเลยครับ ติดกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เราก็มา ทดลองจอกันนะครับ ว่ายังใช้งานได้ไหมครับ เปิดขึ้นมาโชว์แล้วครับ ใช้งานได้นะครับ มาลอง ระบบทัชสกรีนดูนะครับ จอยังสวยอยู่เหมือนเดิมครับ กดปุ่มได้ได้ปกติครับ ทัชสกรีนติดมือเหมือนเดิมนะครับ ลื่นครับ ใช้งานง่ายครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นจอเดิมอยู่แล้วนะครับ เราเปลี่ยนเฉพาะกระจกเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกเก่าที่ลอกออกนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับในการรับชม สวัสดีครับ